วาง โชว์เส้นนี้มีอะไรมั่ง ไป จัดการเลย
พี่ถ่ายเลยพี่ถ่ายนี่เลย
คลิปยาว
ถ่ายนี่
เอา
คลิปยาวคืออะไร ซัดเลยเหรอ
ถ่ายคลิปยาวใช่แล้ว
ซัดเลยใช่ไหม เติมก่อนไหม
เซตนี้นะคะ เป็นเซตหม้อดินจากร้านชามกะลาสีพิษณุโลกค่ะ เซตนี้ก็ราคา 229 บาท เป็นเนื้อนะคะ ถ้าเป็นหมูกี่บาทคะ
หมู180มั้ง
กินแบบ 3-4 คนเส้นนี้เติมแบบไม่อั้นนะคะ น่ากินมาก มากินด้วยกันค่ะ ใครอยากเติมเครื่องก็เติมได้เลยค่ะ
หมดไหม
หมด คนดิ มีอะไรมั่ง อันนี้เรามากินแบบรอบสองแล้วนะ ที่เป็นหม้อดิน
เยอะ
เยอะมาก ในร้านเขาก็มีขายหลายอย่างนะ ลูกชิ้นน่ากินมาก แล้วก็ข้างๆร้านมีส้มตำยำแบบแซ่บมากนะคะ ใครยังไม่เคยลองมาพิษณุโลกต้องมาจัดเลย ชามกะลาซิดพิษณุโลกค่ะ เขาเปิดแบบถึงเย็นเลยนะ ในแก๊ปก็มี แก๊ปนี่น่าจะถึง2 ทุ่มเลย ใครดูแล้วกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดติดตามช่องเราให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวไปแซ่บก่อนค่ะ
ไม่มีขาว
มีหมี่ขาว มีเหลือง มีหยก อันนี้เส้นเล็กกับเส้นใหญ่น่ากินมาก
ยาว
โต๊ะในร้านเขาก็มีแบบให้เลือกนั่งเยอะมากนะคะ เมนูมีเยอะนะ พวกหอยแครง ก๋วยเตี๋ยวหอยแครง แต่ว่าหลังมาลองทำสั่งแล้วรีวิวให้ดู อือหือ